มันในตอกอื้นกัน
<laughs>
ในอันนี้
โอ้ย
นายก็เลยตัวว่าเพื่อนเอา
<laughs> โอ้
เอา
สวัสดีครับท่านผู้ชม ก็มาอยู่กับผมอีสานร่มเย็นอีกแล้วนะครับ <laughs> ก็วันนี้นะครับพาท่านผู้ชมมาขุดมันเทศนะครับ
อันนี้นะแกะปืน
<laughs> เนี่ยนะครับ
ตัวเอามือ
มันเทศสามเดือนครับผม
โอ้ยกันไหน
มันตอนนี้เนี่ย ปลูกง่ายครับ แค่สามเดือนก็มีหัวแล้วเห็นไหมฮะ
นี่นะนี่จังนะ ในบอลเอา
โอ้หัวใหญ่มากๆเลย เอาไปเผาครับ ช่วงนี้หน้าหนาวบรรยากาศช่วง เช้าๆก่อกองไฟแล้วก็เผามัน <laughs>
อืม โอ้นี่ เอ้ยนายน่ะตึนไปน้องจับวางเออ
อันนี้คุณแม่ปลูกไว้ สักพักแล้วเนาะประมาณ สามสี่ เดือนที่แล้วนะครับ
จ่ามืดไอ้
ก็ปลูกไม่เยอะนะครับ แต่ว่ามันก็จะมีอยู่หลายแถวด้วยกันครับ ฝั่งโน้นเนี่ยขุดไปแล้วนะครับ ขุดไปแล้วฝั่งโน้นนะครับ เหลือ
นี่
แถวตรงนี้นะ
นี่ ตัวที่ให้
สำหรับต้นมันเทศนะครับที่สามเดือนตัวนี้เนี่ย ปลูกก็คือต้นมันจะไม่ยาวนะครับ เห็นไหมแค่นี้เองนะครับ ก็คือปักลงไปเลยนะครับพอมันประมาณสามเดือนนะครับ แค่นี้นะครับ มันก็จะมีหัวนะฮะ นี่แบบนี้โอ้โหนี่ครับ หัวแบบใหญ่มากเลย
เน่าในสง
มันก็ ปลูกง่ายนะครับ ถ้าใครที่ชอบทานมันนะครับ ถือว่าโอเคเลยทีเดียวนะครับ ปลูกวนกินทั้งปีได้นะครับ ถ้าเรามีน้ำรดนะครับ มันก็จะมีหัวให้ทั้งปีนั่นแหละครับ ปลูกวนกันไปเลย
วันที่วิ่งอ้วนน่ะนะดอกไอ้มันตะมองเลย ตามกันอันนั้นจะทางมาใส่ให้
เอ่อขุดเสร็จไม่ได้ไม่ได้ถอนออกไม่ได้ถอนต้นนะครับ เพราะว่า ก็จะให้มันมี ให้ต้นมันไม่เหี่ยว ให้มันมี เป็นแม่เป็นต้นพันธุ์นะครับพูดง่ายๆเนาะเป็นต้นพันธุ์ไว้นะครับ ก็จะขุดเอาเฉพาะเฉพาะหัวนะครับ พอมีที่ปลูกใหม่เนี่ย ค่อยเอาต้นพวกนี้แหละ เอาไปปลูกที่อื่นนะครับ ซึ่ง ตอนนี้เนี่ยก็ปลูกอยู่ตรงนู้นนะครับ <laughs> ฝั่งฟากทางนู้นนะครับ ก็จะมีอยู่ สามสี่ แถวนะครับ ฝั่งนู้นที่คุณแม่ปลูกปลูกมาใหม่นะครับ ก็จะปลูกวนอยู่แบบนี้นะครับ เป็น ขายบ้างทานเองบ้างนะครับ ผมก็พอได้ขายได้ทานเองนะครับ มันก็ปลอดสารพิษด้วยเนาะเวลาเราปลูกเองลักษณะนี้เนี่ย เราไม่ได้ต้องหยอดยานะครับเห็นไหมฮะ เนี่ย ถ้าเราไปซื้อเนี่ยส่วนใหญ่นะครับเขาหยอดยานะครับ เพราะว่ามันจะ มีหนอนมาเจาะนะครับ ตรงนี้ถ้าปลูกเยอะๆนะอันนี้เราปลูกน้อยนะครับ พวกหนอนพวกอะไรมันก็ ไม่ได้เยอะขนาดนั้นครับ ถ้าปลูกเป็นธุรกิจปลูกเอ่อเป็นตันอะไรเงี้ยพวกหนอนพวกอะไรเนี่ยมันจะมาอยู่แล้วนะครับศัตรูพืชนะครับ มันจะมีเนาะแต่ถ้าน้อยๆแบบนี้เนี่ยมันก็มีแต่มันไม่เยอะนะครับ
จะประจำแม่ม
ช่วงนี้ราคาอาจจะไม่แพงนะครับกิโลละสิบบาทแปดบาทเก้าบาท <laughs> อันนี้น่าจะประมาณนั้นนะครับ เพราะว่าช่วงที่ผ่านมาขุดไป เยอะอยู่นะครับก็คุณแม่บอกได้ร้อยกว่าบาทก็ <laughs> ก็เก็บไว้กินเองครับขุดแล้วก็เก็บไว้กินเองแบบนี้นะครับไว้เผาช่วงเช้าๆช่วงเย็นครับเป็นของฝากบ้างนะครับ ก็ถือว่าโอเคเลยทีเดียวเนาะสำหรับมันเทศนะครับใครที่ ชอบทานมันก็ตัวนี้ถือว่าโอเคเลยแล้วก็ปลูกขายได้นะครับ มันก็จะมีช่วงที่มันราคาสูงนะครับ ราคา เอ่อไม่แพงราคาถูกอะไรเงี้ยมันก็เป็นธรรมดาของของสินค้าการเกษตรอยู่แล้วนะครับช่วงที่เขาปลูกกันเยอะเราก็อาจจะได้ราคาน้อยนะครับถ้าช่วงที่เขาทำนาช่วงอะไรเงี้ยเขาไม่ได้ปลูกเราก็จะได้ราคาหน่อยนะครับ ก็เรามีน้ำรดมีอะไรด้วยนะครับแต่ปลูกไม่เยอะนะครับ <laughs> มีแต่หัวสวยๆทั้งนั้นเลย
สอนะไปเอ็นมัดดอกไอ้สอนะมัด ถ่ายมาด้วยสีไปเจ๊
มันก็จะมีอยู่รอบๆต้นนะครับ แบบนี้เดี๋ยวผมขุดก่อนนะครับตอนนี้คุณแม่ด่าแล้วครับเมื่อไหร่จะช่วยขุด <laughs>
อ๋อนี่ไม่เอดอกไอ้นเลยสอ
นี่คืออะไรเนาะติงกระเจดแล้วแต่
สวักอื้อ
<laughs>
นี่อันนี้
โอ้ย
นายก็เลยสวัก
<laughs> โอ้ นี่ นี่ อุ้ย นี่ครับได้
นี่ยกจะไอ้
ลูกใหญ่แล้ว แต่ว่ามันก็จะเน่าแล้วนี่นี่แม่นี่เราก็เจาะปรองยานะ
เออน้องนี่สาวสาวไม่อยากไปจ้าไอ้ถังมาไปดอกไอ้มาแก้เน่า
นี่ครับ
มือจ่า เดี๋ยวนี้โน่นเลยมือ
อุ้ย ปึ๊บ นี่ วิธีการขุดนะครับเราก็จะดูตรงรอยแตกนะครับ ที่มัน มันมีหัวแล้วมันก็จะแตกดินนะครับดินมันแตกครับแตกดิน <laughs> แล้วก็เฉาะไปครับ หาครับ
ไปฟัง ไปฟังจะลางฮะ
หาครับ <laughs> แบบนี้ครับ
ฟังจะลาง ฟังจะลางฮะไอ้ระเบิดไฟไอ้นี่
<laughs> โอ้ ใช่ครับแบบนี้ไม่ใช่แล้วนี่ครับเจอแล้ว
วันนี้เราเป็นเจสเรนตื่นจ้ะในยันคือ
อืม
คือเกิดเนี่ยก็ละเอ๊ะ
อันนี้มันเล็กครับจริงมันต้อง ใหญ่กว่านี้นี่นี่อยู่ตรงนี้ครับหาไม่เจอเมื่อกี้ นี่ นี่ครับแบบนี้
น่าจะจากมือเออ
นี่ครับ
นั่นค่ะสว่างเลยบอกเอาเต้เอาม่วงทอนในห้างมาเกรงในซ้อนนะ มาเกรงจะตัดต้นนะ ทอนก็ดอกไอ้ตะนอมไหมจี เกรงจะจึนละเนี่ยละแก หัวประคำคลังละแก หัว โอ้ยจับนะ ก็ทำเจอ
นี่ท่านนี่เนาะ
โอเค โอเคนะ
จ้า
นี่จักนักเนี่ยเป็นน้อง กลาย สนอมันเกียรติเล็กแกล้งให้หน่อย
ไปหนูเปลยเลยนะนายอ่ะปองนายเรา เปลยเลยนี่ก็ไฟกับปนนายเลยนะแล้วไปเออเกลือไอ้ก็โปโปบนโต๊ะไอ้นี่
วันนี้ตะนอมตะนอตะนอ
นี่นะกูปตีนางนี่จากไอ้อ่ะ
อ๋อ แกไปนะตะนอมออย่างนี้นะจะออกไปจักนะก็เปลยเน่า
อ๋อ
นะก็ละมินปัง
เพื่อเพื่อไอ้กับหางปองนางกับเพื่อกับไอ้ไอ้
ก็นะ ก็ไอให้ จักตะนอมไปอีกนี่อะตะนอมเรียงปื้อปื้อนะนะจาก เอาไอ้ที่ไอ้ใหญ่ใหญ่นึงไอ้จีมอเลือดเนาะ ตะนอมอะไร
อ่าเนี่ยนะครับท่านผู้ชมนะฮะ <laughs> ก็เต็มครุแล้วนะครับจริงๆก็ได้หลายครุแล้วแหละเพราะว่าขุดตั้งแต่ฝั่งโน้นนะครับ ตั้งแต่ด้านโน้นนะครับขุดมาเรื่อยๆนะครับผมตรงนี้ก็ เนี่ยนะครับแต่ว่า ปลูกห่างนะครับเพราะว่ามันไม่มีต้นพันธุ์เนาะตอนปลูกเนี่ย ก็ปลูกห่างๆกันทีนี้ก็ไอ้มันตัวนี้เนี่ยมันก็จะมันจะมีหัวเฉพาะตรงโคนที่เราปลูกนั่นแหละครับมันจะไม่ ไม่ไอ้ตรงที่มันเลื้อยไปเนี่ยที่มีรากนะมันจะไม่มีหัวเนาะมันก็จะมีหัวเฉพาะตรงโคนนะครับเราก็จะขุดได้เฉพาะตรงโคนที่มันที่เราปลูกนั่นแหละครับผม ถ้าเกิดว่าปลูกเนี่ยเราก็ปลูกแบบเรียงไปเลยนะครับปักปุ๊บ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 แบบนี้นะครับเราก็จะได้ขุดแบบ ต่อเนื่องไปเลยเนาะอย่างนั้นน่าจะดีนะครับแต่ถ้าแบบนี้ก็คือเราก็จะได้ขุดเฉพาะตรงโคนนะครับเพราะว่าตรงที่เป็นเถาที่มันมีรากตามเถามันเนี่ยมันมันจะไม่มีหัวนะครับ อ่า นี่ก็ เพื่อนๆก็ลองไป ลองไปปลูกนะครับพันธุ์นี้นะครับผม หรือถ้าใครสนใจนะครับก็สามารถทักมาสอบถามได้นะครับ <laughs> สำหรับต้นพันธุ์เนาะ นี่นะครับผมก็เยอะอยู่พอสมควรนะครับก็ยอดอะไรเงี้ยใครที่สนใจก็ลองทักมาสอบถามได้นะครับ เป็นมันเทศนะครับอายุ เก็บเกี่ยวสามเดือนนะครับผม หัวมันก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับมันเหมือนเป็นลูกเลยนะมันไม่ <laughs> ก็คือมันอยู่ตรงข้างบนเลยเราไม่ต้องไปขุดอะไรมากครับมันก็จะมีขั้วลงไปแล้วก็เป็นเป็นหัวเลย สำหรับวันนี้นะครับผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผม สวัสดีครับ